โอเคครับ ก็กราบสวัสดีสวัสดีชาว Call of Duty Mobile กันทุกท่านเลยนะ วันนี้นะครับจะมาพบกับเจ้าตัวลูกรักของผมนั่นเอง Tactical Scope Arctic นะครับ ตัวนี้เลยครับเซตนี้นะครับที่ผมใช้นะ จะเป็น Tactical Scope นะครับ จะใช้ปากกระบอกเป็น อาร์ ที ซี นะครับ จะลดแรงดีดนะครับ การควบคุม การควบคุมปืนจะเป็น เจ็ดสิบสี่ นะครับ ตัวนี้ใส่เจาะเกาะนะครับ เจาะเกาะ ใส่แม็ก เอ็ม ไอ พี นะครับ หรือยิงนัดเดียวตายนั่นเอง และใส่กิฟหลังนะครับ ลดแรงดีดอีกเช่นเคยนะครับ ของแต่งก็มีเท่านี้นะครับ ก็โหดได้เหมือนกันนะ นะครับ และเซตที่สองนะ จะเป็น Arctic คูณแปดนะครับ จะใส่เหมือนกันเลยนะครับ แต่กล้องเล็งจะเอาออกใส่พานท้ายเป็น โอ ดับเบิลยู ซี แทนนะครับ จะเพิ่มความไวในการเล็งเข้ามานั่นเอง ไป เดี๋ยวไปรับชมไฮไลท์ของเจ้า Tactical Scope และคูณแปดกันได้เลยนะครับ Let's go
We got the bomb.
แตก
Contact with enemy.
แตก
โอ้ในเอ
อยู่อยู่อยู่เอมีเอมี
บี แตกหนึ่งกลางแตกหนึ่ง
เรื่อง
I'm hurt.
โอ้โห เอสองตัว เอสองตัวคอปเปอร์คอปเปอร์กับ
ตาย
เอ เอส เอ็ม ท้ายแทน
ตาย
หลัง
เก็บ อุ้ย จะเก็บห้าหน่อย
เออ
อืม
ไม่ได้ให้หนูบ้าง
In my life.
กลางกลางตู้น้ำมาตัวนึง
ยิงทะลุ
โอ้สไนกี่ตัว
กลางหลุดแล้วพี่
อย่างโหดทั้งโหด
อะไรวะ
มาแล้ว
โอ้โห
อู้
There is no place for failure in my life.
Bomb acquired.
เหมือนกลางจะ
ห้องสมุดมาแล้ว
Cover me.
ขวาขวาได้หนึ่ง
โอ้ยยิงไม่โดน
ขวาได้สอง
ข้างในเลยสิ
ซ้าย ตาย
อยู่ใกล้พี่เลย
เก็บห้าไป
สวย
There is no place for failure in my life.
ตาย ตาย
บีตัวหนึ่งสไน
เออ
ตาย
อยู่ทางบ้านมันอยู่ตรงซอกนะซอกซอกตรงเล็กๆอะ
ตาย
ซอกซ้ายอะ
เหลือตัวเดียว โอ้โหสโคปบัก
In my life.
เอาจริงเอาจริง
แต่
ได้ไฮไลท์สองรอบเลย
อืมกลางมากลางมา
แตก สวย
โอ้ยพี่ห้องห้อง
แตก
อยู่ห้องสมุดมี
เดิมเลย ห้องเดิมตัวตัวเดิม
ทราบทราบ อุ้ยติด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 
ตัวเดิมซอก
แตก
ที่เดิมพี่ที่เดิมเลย
อืม
ที่เลย
ไม่กล้าไปเลยอ่ะ
โอ้โหตัวเดิมด้วย
แตก
สวยโอ้ไม่รู้จุดไหนบ้างไม่ได้เล่นนานเลยเด้อ
สายสายวงเวียนเดี๋ยวบอก
จบละ
รอบหน้าครัวฝั่งนู้น
โอเค
ซ้ายหนึ่ง ระเบิดมา
อยู่ในจุดแล้วพี่ เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ยืนไม่เด้อยืนไม่เด้อ
เดี๋ยวผมยืนให้พี่เดี๋ยวผมยืน โอ้ย ว่าเข้ามา
อุ้ยอีกเม็ดเดียวสวย
ได้สอง ทะลุด้วย
มาเข้าพี่
เกิดเกิดน้ำ
อุ้ย เจ็บมาก
ไม่อยากเตือน
โอ้โหโดน ไม่เป็นไร เอาใหม่ ขอแบบโบบะเลย กลางระวังเข้า ซ้ายเข้ามา
โอ้ยหลัง
หน้าแตก ซ้ายหมด ไปเลยไปเลยแอคเตเกอร์อ่ะเดินเดินหน้าไปครัวฝั่งนู้นเลย จุดจุดฝั่งนู้นอ่ะ
โอเคพี่
ฝั่งซ้ายเออ่ะ ตาย ยืนไปนะยืนไปนะ เดี๋ยวดันไปให้
ในจุด
เอ
ปล่อยเลยปล่อยจุดเลยปล่อยจุดเลย
โอเคพี่
ตาย
ไปละ
มันอยู่ในจุดสองตัวแล้วจุดไหนสวยครับ
ตาย อย่าอยู่อยู่เข้าเลยเข้าเลย
เอา
อยู่หลังหลังเคลียร์เลย เอ้าไม่ตาย อะไรครับเนี่ย ระยะจ่อเลย
มันจุดไหนเลยพี่ตาย
หลังหลังตัวหลังตัว
สวย
หลังตาย
อยู่อยู่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ให้ตรงกลางอ่ะ
ทำไป
ไม่โดน
กลางตายหนึ่ง ออกออกออกซ้ายตัว
อ่าได้
สวย
ตายตายตาย
กี่วิละกี่วิดูด้วยนะมันเกิดน้ำละ
พี่มันเกิดสนามบาสตัวหนึ่ง
โอ๊ยนอนตัวหนึ่งตรงกลาง
ตาย
ข้างหลังมาพี่ตัว
โอเค
โอ้โหหน้ามาตัว
ไปฝั่งนู้นเลยไปฝั่งนู้นเลยเราเราเราจะไม่เราไม่ให้แต้ม
กำลังแทงเชื่อม
แตกแตก
มัน ไปเลยดันเลยดันเลย
ดันไปแล้วดันมาแล้วพี่
ครับพี่ ผมมาจุดใหม่รอนะ
ตายหนึ่ง อยู่ในจุดตัวหนึ่ง
เอาเลยนะอย่าให้แต้มมัน
มันมันโดนไฟอยู่
ไม่รู้พี่มันดักอยู่ข้างๆ
ยัดเลยยัดเลย
จุด ลงรถอะ
โอ้ยขาดเม็ดเดียว
เพื่อนหลังลงรถอะ
เอาเอาเอากลางสองกลางสอง
ในในในห้องฟิตเนสมีตัว
กลางสองกลางสอง กลางสอง
กำลังแทงไปพี่เพิ่งเกิด
กลางสองนะออกโฟกลิฟต์ทาง
ผมว่า
เอ้า
โค้งอ่ะทางโค้งอ่ะ ทางโค้งเจอสวย ได้แบบนี้ได้แบบนี้สวยเลยนะลง
เข้าเข้ามาตัวหนึ่งเข้ามาตัวหนึ่ง
YouTube สวยเลย กลางเข้ากลางเข้า ซ้ายชี้
ซ้ายมาพี่
ซ้ายมาตัวพี่
ผม
ซ้าย
ตาย
อยู่กลางเอง
ชนะเลยนะ
ซ้ายมาอีกตัวนึงพี่
เฮ้ยซ้ายมาอีก
เออ
ซ้ายสาม
ซ้ายเยอะเลยซ้ายสาม เจ็บมาก
โอ้ทะลุทะลุ
เหลือตัวเหลือตัวเหลือตัว
อุ้ยมันกลางโลก
ใช่ไหม
เสียแล้วโอ้โห
โอ้โห
กูโดนไอ้เหี้ยแม่งวาร์ปเมื่อกี้
เฮ้ยกลางเหลือกี่ตัวหนึ่ง
เรียบร้อยเลย
โอ้โหปืนคู่
ขอเครื่องแต่งโลคัสหน่อยได้ได้ได้
ไม่เล่นเราสอง
สามบาสนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้ล้าแทงไปละสลับบัตร
ตาย
โอ้โหหลังเข้า
ตาย
ตายหลังตายหลังตาย
เคลียร์ละถ้าถ้าหลังตายอ่ะ
สามบาส
มาแล้วมาแล้ว
ซ้ายมา
น้ำมา น้ำเยอะเลยมันปลาบื้อมาแล้วพี่ พี่รอดักข้างนี้นะ
ตาย
สวย
ไอซ์ ไม่ได้โรงเรียนเออจัด ไปแต่แต่
I won't upset the line.
แต่โอเคนะโอเคละ
แทงเข้ามาสามเลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยสองตัว สาม
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนนะ
Target in sight.
เจ็บมาก
พอโดนพอโดนไอตัวนี้ไอตัวนี้อยู่
เกิดไกล เกิ
I'll do what I must to
น
ไม่เป็นไรไม่ เป็นไร
complete mission.
มันเข้าจุดหมดแล้วนะ
ได้สองหัวสองเลย
ใช่
Reloading.
แทงเลย
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
โอ้ยหลังหลัง
ตาย
ข้างเครื่องบิน
ตาย มันเอากันรถมาทิปไม้ได้
ไปแล้วไปแล้ว
อยู่ในใจตั้งหากก่อนนอนก่อนนอนโอเคโอเคครับ
For Alliance, everything is worth it.
มาสอนพี่บ้างเด้อ
ย้ายเลยย้ายเลย
ย้ายเลยย้ายเลยย้ายเลยพี่ยืนให้ไปเลย
Enemy contact.
มันมันอยู่ในจุดนะระวังนะ
ทราบทราบ
โอ้ย หัวหัว
โอ้โห
เครื่อง
บันไดบันไดบันได
โอ้โหมีมีโดนหัวเครื่องพี่
I'll do what I must to complete mission.
พี่ต้องเล่นปืน กลแล้วไม่ไหวสไนเยอะเกิน หัวเครื่องตาย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว ไม่ตายไม่ตาย
For Alliance, everything is worth it.
พี่เกิดใกล้พี่เกิดใกล้พี่เกิดใกล้ ตาย
Need back up.
โอ้โหยังโดนอีก เอาหน่อยเว้ย
I'll do what I must to complete mission.
แพ้รอบนี้โคตรขาดทุนนะบอกเลย
เฮ้ย เฮ้ย อ๋อโล่ว่าแล้วทำไมยิงไม่ มันมีโล่อยู่นี่เอง ข้างจุดตัว บนมีนะบนมีนะบนบนตายบนตาย ว่าแล้วทำไมยิงไม่ตายอีกอะโอ้โหปืนมันก็แรงเกิน
Enemy in sight.
ต่อไปจุดไหนพี่ บาร์ปะอ๋อเนี่ยนะ
ใช่ ได้เลย
For Alliance, everything is worth it.
โอ้ยสไนป์
ใช่ตอนไหน
อยู่ไหนอะ
อยู่บีพี่เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ในจุดนะ ตอนไหนซ้ายมา
Headshot.
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว โดนไปชุดหนึ่ง
Changing mag, cover me.
ต้องไม่รอดโอ้โหซ้ายเยอะเลย ซ้ายซ้ายแทงซ้ายแทงมาหนึ่งซ้ายแทงมาหนึ่ง อยู่ข้างเขา ตาย
นี่ คลิปมาหนู
โอ้วาร์ปจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวชี้จุด กลางกลางเข้าพี่
Reloading.
กลางซ้าย ว่าโลแม่งไอ้นี่อ่ะ โคตร ไหลเลย โลกลางโล่งซ้ายมา
พี่โดนพี่โดนพี่โดน
เพื่อนอยู่ไหนพี่ซ้าย
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน ได้อยู่ยังไหวยังไหว
มาวางกราบพี่แล้ววาง
สวยสวยสวยว่ะ ตาย
ยานะ
Reloading, cover me.
ข้างในมีพี่ ขวาขวาตัวขวาตัว
Cover me, reloading.
ขวามา
Enemy in sight.
ขวาตายพี่ สอง เจ็บเจ็บมากวิ่งเข้ามาแล้วสอง
สวยสวยสวย
เฮ้ย
อยู่หลังรถกอล์ฟพี่กลางอ่ะ
เบรกเบรกให้อยู่ เบรกขวาให้อยู่ดูซ้ายไว้
หนูหมอบ
โอ้ยเจ็บโอ้โหเจ็บโม่โม่มาโม่มานะพี่
มาแล้วลุกยิงดิ ไม่ไหวไม่ลุกยิงอ่ะ
เดี๋ยวลอง
I'll do what I must to complete mission.
เหลืออะไรจากตัว ตาย
ตายหมด
เหลืออีกตัวเดียว
เกิดใหม่ตาย
Enemy contact.
ตาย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 
มันมาเรียกโกขโมยได้ขโมยโกได้
ขโมยตัวได้นะ เอาเลยเอาเลย
อืมหนู
เลยเอาเลย
หนูจะชาร์จได้
เดี๋ยวพี่ขึ้นในนี่
มันโดนมันโดนพี่อยู่
โอเคพี่เดี๋ยวเดี๋ยวชี้ดักหน้าไอ้นี่เลยกัน
ไอ้เหี้ยโกไอ้สัตว์เอ้ยใครโดนละ
ตัวฟรีเลยเหรอน้องแอน
ไม่ได้เล่นเลย
ตาย
เอ้ยขวามาเอ้ยซ้ายมา เจ็บแล้วเจ็บแล้วออกออกไม้ออกมา เมื่อกี้ที่อยู่ลงน้ำ
ตายสอง
สวยพี่
สาม
ไม่แตกตาย
เกิดเกิดเกิดนู่นเกิดนู่นเกิดนู่น
หนักมา ใช่พี่จีดูอยู่
ตาย
มาแล้วมาแล้วเจ็บ
สวนไป
ว่าตาย
ตาย
อีกตัวตัวจุดกระโดด
ตาย
สองตัวสอง ได้สองได้สอง
สาบสาบ
เหลือตัวหนึ่งปั๊ม ออกมาแล้วพี่
พี่พี่อ้อมมารถไถละขึ้นละขึ้นละตัวหนึ่ง ตาย
เดี๋ยวชี้ดูหลังปั๊ม
Changing mag, cover me.
ปั๊มมาตัวหนึ่ง
สาบ
เพื่อนตามอยู่ อยู่กับชี้โอ้ยเจ็บแล้ว
พี่ล่อนกให้เดี๋ยวพี่ล่อนกให้
โอเคพี่
มาทางกูดิ
I'm down!
จิมโบ้แตก
สวยพี่ชาย อ๋อคือ
ตอนไหนแตก
กลางตายหนึ่ง
Enemy in sight! I'm hurt!
จิมโบ้แตก
Reloading!
เกิดเกิดเกิดปั๊มแล้วเกิดปั๊มแล้ว
สับสับ กล่องเหลืองเข้า
พี่ตามอยู่
ตาย
หน้าบ้านไม่ออก
เหลือง
หน้าบ้านตัวหนึ่ง หน้าบ้านตายสองเหลือตัวเดียวหน้าบ้าน
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ใช่พี่อยู่กองฟางหน้าบ้านตัวหนึ่งตัวเดียวหรอ
ตาย
Targets in sight!
รถถังตัว
ตาย
รถเพื่อน โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเอาเพื่อนไม่ยิง
ตาย เกิดปั๊มเกิดปั๊ม
ใช่พี่
ถังแตก
พี่ดูอยู่ เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เกิดปั๊มปั๊มปั๊มเยอะ
ขึ้นขึ้นขึ้นลงนะขึ้นลงนะ
Cover me! Reloading.
โอ้ยชั้นสองลงนะตัวสองตัวสองตัว
ทราบทราบ
เมื่อกี้ตัวเดียวพี่อยู่ดีๆมันขึ้นสอง
ตาย
Headshot!
สวยพี่
เอ่อบ้านไม้กับกับกับล่างนะ
เจอกันนะ
กับล่างอะตรง
Contact with enemy.
มาหาจีตัวหนึ่งไป
รถตู้เขานะ ตายตาย
I got
โอ้โหโดนกองเหลืองว่ะ
พี่เฉียงใต้ตัวตายแล้วพี่ตายแล้วก่อนเลยเหลืออนุสาวรีย์ได้หนึ่งอยู่รถตู้น้ำเงินไอ้ลงน้ำ
ตายทะลุสองเป็นยังไงกันบ้างฮะกับไฮไลท์ในวันนี้นะครับที่เล่นใน Arctic นะครับ Tactical Scope และคูณแปดนะครับใครที่อยากจะลองใช้ดูนะครับลองไปเซ็ตของแต่งทางต้นคลิปได้เลยนะครับลองเอาไปใช้นะปรับใช้กันดูนะครับอาจจะเข้ามือก็ได้นะครับยิงขาก็นัดเดียวตายนั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับRUNAในทำคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย